สวัสดีจ้าพี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางก็จะได้พาพี่น้องมากวาดหิมะมาเบิ่งหิมะระเบียงหลังบ้านนางละจ้ะเบิ่งดูพุ่นหน่อยจ้ะหิมะเต็มหนึ่งนางก็สิได้มากวาดออกจากประตูจ้ะ เต็มคลองเต็มเลยพุ่นน่ะ ดินที่เฮาไว้สิปลูกผักยามแล้งเนาะจ้ะ พุ่นน่ะ
มื้อนี้บ่หนาวปานใดนี่จ้ะพี่น้อง3องศา-3องศามื้อนี้ อากาศดีอยู่ แนวกวาดหิมะนะมันมีอยู่แล้วจ้ะมันจะมีห้องส่วนกลางห้องเก็บของอยู่แต่ว่านางบ่ได้ไปเอาจ้ะเอาของเจ้าของนี่แหละกวาดเพราะว่าหิมะมันก็บ่ได้แข็ง ค่อยกวาดเอาก็ได้อยู่นี่จ้ะไม้กวาดเป็นของบ้านเก่านั่นจะแขวเหียนบ่แล้ว อันมันแขวดีพุ่นนะจ้ะอยู่หน้าบ้านพุ่นนะอันนี้มันเป็นแขวอันเหียนแขวเก่าละ ใส่ไปละจ้ะ พอกวาดได้อยู่ กวาดต่อจ้ะเฮา กวาดหิมะ เมื่อยขนาดค่ะพี่น้อง งามงามหิมะ ขาว โอ้ย เมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เขานี่นั่นก็ได้ แต่ลำพังอันหิมะตกใหม่ก็บ่หลายดอกจ้ะ อันนี้หิมะเก่านางก็กวาดมาไว้หม่องนี้ กวาดมาไว้หม่องนี้ มันก็เล่นหลายจังซี้จ้ะ คันแม่นมันมายามใดนางกวาดนี่มันก็บ่หลายดอก อันนี้นางกวาดมันมาแต่ว่านางกวาดมากองไว้นะ มันก็เลยหลายนี่ มันเลยหนานี่จ้ะ มาเลยจ้ะพี่น้อง มากวาดซอยนางค่ะ นั่งเกียกนั่งเกียนี่แหละเฮา พุ้นน่ะจ้ะ เหลือตั้งหลาย มันได้แล้วอยู่ใต้แอร์พุ้นน่ะ
นางก็ได้กวาดแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แล้วดอกหิมะนะ เบิ่งนู่นนี่จ้ะ กวาดแล้วนางเอามาเฮ็ดไว้นี่ ว่าสิปั้นเป็นเจดีย์ ว่าสิปั้นเป็นเจดีย์หิมะ ว่าแต่บ่ทันได้แล้วอยู่ หนาว หนาวแล้วทีนี้อัน นางเข้าไปในบ้าน <laughs> นางก็เลยไปทาลิปมันเนี่ยจ้ะ ไปทาลิปมันปากแตกไหล ทาลิปมัน ทั้งอัน เมื่อยนำล่ะจ้ะ นางเข้าไปพ่นยาว่าหั่นน่ะ คันเฮ็ดงานหนักจังซี้ล่ะ เมื่อยโลด คันเฮ็ดงานแน่น่ะ เมื่อยโลด นางก็เลยเข้าไปพ่นยา สำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลาย ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์นำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า